Semoga kau bahagia dengan kasih tanpa luka. Aku pamit dan takkan pernah sesali, walau ku harus menangis dan sendiri. Semoga kau bahagia dengan kasih yang sempurna.
หลังจากทำการจัดส่งพันธุ์อ้อยให้กับลูกค้าทุกท่านเรียบร้อยหมดแล้วครับ ตอนนี้ มาทำการตรวจแปลงเมื่อเช้าครับที่เราทำการปลูกไปครับ อันนี้เราปลูกเสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับ ในส่วนของ เอ็น เอส ยู ที หนึ่งสามขีดหนึ่งห้าสี่ ครับ และทางฟากนี้ก็จะเป็น เอ็ม พี ที หนึ่งสองเจ็ดสี่ ครับ มีผลหนึ่งสองเจ็ดสี่ ครับ อันนี้เราก็ สับท่อนแล้วก็วางกบเลยครับ ตอนนี้ก็ทีมงานกำลังไล่กบอยู่ครับ ก็ต้องกบให้หนานิดนึงครับ ในการปลูกข้ามแล้งครับ ถ้าใช้คนครับ ในลักษณะแบบนี้ครับ อย่างน้อย สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรครับ ในการกบท่อนพันธุ์ครับ เพื่อที่จะให้ความชื้นนั้นอยู่ได้นานครับ เมื่อความชื้นอยู่ได้ทนอยู่ได้นานครับ อัตราการแตกหน่อของอ้อยก็จะดีขึ้นตามไปด้วยครับ ความชื้นเป็นสิ่งสำคัญครับ เนี่ยครับที่กบไปแล้วครับ ก็ใช้คนก็จะประมาณหนึ่งครับ ได้ประมาณหนึ่งครับ ก็ดินค่อนข้างมีลักษณะเป็นก้อนครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาครับ ดูระยะการกบแล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับ ก็อีกสองเดือนครับ เดี๋ยวรอดูติดตามผลงานในแปลงนี้ครับ ว่าจะเป็นอย่างไรครับ โอเคครับ
Nice.
แหมวันนี้ก็มีคิวส่งครับ นี่ครับ ซี เอส บี หนึ่งหนึ่ง หกหนึ่งสาม ครับ ไข่หวานของเรานี่เองครับ ก็สังเกตดูได้ครับ เบอร์นี้ก็ยังไม่พบเจอการออกดอกนะครับ สำหรับไข่หวานครับ นี่ครับ ทีมงานก็กำลัง นี่ครับ ไข่หวาน ก็แข็งตันครับ ดูครับ นี่ครับ ไม่มีกวงไหนครับ ก็เท่าที่ดูนี่ ภายในแปลงก็ยังไม่พบเจอการออกดอกให้เห็นนะครับ สำหรับไข่หวานครับ วันนี้ก็ส่งกันเรื่อยๆครับ <coughs> ก็ยังมากันได้เรื่อยๆครับ สำหรับพันธุ์อ้อยคุณภาพครับ จากทางทีมงานวีระอ้อยสวยครับ ในส่วนของ ซี เอส บี หนึ่งหนึ่ง หกหนึ่งสาม นะครับ หรือว่าพันธุ์ไข่หวานนะครับ ก็แนะนำว่าควรจะปลูกในดินร่วนทรายนะครับ จะดีที่สุดครับ เนื่องจากว่าเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างกินน้ำน้อยครับ ก็ไม่ชอบน้ำเยอะครับ เติบโตได้ดีครับ ในพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นดินร่วนทรายครับ ก็ตามนี้ครับ เลือกพันธุ์ให้ถูกกับดินครับ แล้วจะไม่เหนื่อยครับ ในการทำอ้อยครับ โอเคครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ให้ทีมงานวีระอ้อยสวยด้วยนะคะ